จริงครับทุกคนเจงครับทุกคน
เออเครื่องบินตก
เฮ้ยเจงครับทุกคนเฮ้ยเจงครับเราต้องช่วยลูกนะครับผมลูกผมนนขโมยไปจากคนป่าทุกคนได้โปรดช่วยผมทีสร้างบ้านกันดีกว่าเฮ้ย
ลูกลูกมึงโดนขโมยมึงมากับกูมึงกับกู
เฮ้ยเหลือต้นไม้มาต้นนึงดิ
มีใครก่อไฟได้หรือเปล่า
ไอ้ตรงที่ไอ้สินตัดอะอย่าไปตัดดิเป็นต้นไม้เนี่ยเฮ้ยเออปล่อยไว้งั้นแหละคิง
เฮ้ยเขาบอกว่าจะตัด
ปล่อยไว้
เออ
โอ้โห
มันไกลผักแล้วเนี่ย
ต้นเคียนี่แม่งโคตร
กูว่ามีโอกาสหักแล้วเนี่ย
มึงคิดว่าต้นเอ้ยไม่ไม่ไอ้ต้นนี้คือแข็งแรงไงเดี๋ยวเขาจะสร้างเยื่อไม้ขึ้นมาใหม่
อ๋อ
เออมันจะน่าเบื่อเกินไป
อืม
เอาฮะ
เอา hard
มอง
เลย
แต่ไม่เอา hard survival นะ
เออ
สตาร์ทเลยนะ
โคตรเท่เลยวะ
มาแล้วเนี่ย
สวัสดีครับผมสมมอยวันนี้จะมาเล่นเกม The Forest กันนะครับ
ครับผมวันนี้ผมบิ๊ก
เฮ้ย
ดีแล้ว
ทิชูนะครับเพื่อนสมมอยนะครับ
เอออยู่กับผมก็เค
ไอ้ผม
เค ซีฮะ
เองครับ <unintelligible>
skip ไปเนี่ย
พี่ต้องใส่ใบส
ไม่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 
ไม่
เฮ้ย
ไม่
ไม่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 
ไม่ๆ
อ่า
ไม่
ไม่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 
ดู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 
ไอ้คิงต้องดูด้วยดูด้วยกัน
ดูด้วยกันนี่
และแล้ว
จะซื้อ
มึงต้อง
ขณะนี้เวลาเที่ยงคืนสิบสามนาทีวันนี้อยู่ในบนสุดของภูเขาเอเวอเรสต์เรามาดูกันนะครับว่า
จะทิปไป อือ
โอ้ยปวดปวดเยี่ยวเว้ยเฮ้ยมันนั่งไม่เหมือนมันนั่งไม่คนละที่กันด้วยปะเนี่ย
เฮ้ยหันขวาหันซ้าย
เออผม
วิลูก
ผม ผมเห็นไม่รู้ใคร สอง คนอยู่ข้างหน้าผม
วิลูก กด F กด
เฮ้ยอ๋อไอ้สินมันมีลูกของกูไม่มีกูนั่งคนเดียว
F กด F กด F กด F
ไม่มีเฮ้ยใครอยู่ซ้ายมือกูอ่ะนั่งสอง
เฮ้ย ๆ ๆ
for
คน
อะไรอะๆ Mayday Mayday
family to survival
ผมนั่งคนเดียว
กูอยู่ขวา
เอ้ย
อะไรอะ
เจนครับทุกคนเจนครับทุกคน
เอ้ย เอ้ย
กูอยู่ขวา
เออ
เจนครับทุกคนเจนครับทุกคน
เอ้ยเอ้ย
เจนครับทุกคนเจนครับทุกคน
เออเครื่องบินตก
เฮ้ยเจนครับทุกคนเฮ้ยเจนครับทุกคนอยู่ในความสงบครับ
ลาก่อนคนอีสา
เฮ้ยบูลลี่บูล
น
เออ
ลี่บูลลี่คนอีสานคนอีสานอีสาน
คนนี้ วะ
คุณสายไม่ต้องห่วงนะครับ นี่คือ เอ่อ เครื่องบินตกหลุมอากาศเฉยๆ
นี่นี่คือเรื่องราวของสมมอยก่อนที่มาเป็นแมวป่า
อุ้ย กูเห็นมุมมองคนอื่นด้วยว่ะเป็นมุมมองแบบอันเนี้ยไม่ใช่ของ
เอ้ย
ลูกเจ้าของลูกอะ
นี่ เฮ้ยทำไมเหมือนไอ้ตัวตัวอุ้ม
เป็นป๊าป๊าดูดาย
เฮ้ยกูเห็นศิลป์กูเห็นศิลป์แม่งยื่นมือไปหาลูก
ไปมันเป็นใครวะ
เออใช่
กู
เออ
ใช่เออ
กูแม่งแอบดูอ่ะ
เราแอบดู
ไม่นะลูกพ่อ
เออ
อุ้ยอันนี้แม่ง
กูกูเฮ้ยใครสิงกูเนี่ย
ลูกพ่อ
เฮ้ย ใครใส่แว่นน่ะ
โอ้เอาวะ
ลูกพ่อ
วิชาแยกร่าง
ลูกพ่อ
ขาแยกล่างอ๋อแยกล่างมาแล้วไอ้เหี้ย
ไม่นะลูกพ่อ ลูกพ่อ
ใครดำยัง
ลูกพ่อ
กด อี เอส ซี กด อี เอส ซี alternate เปิด
เอ้ยเฮ้ยกูกูยัง
อืมอร่อย
inventory
ไม่ลุกเลยมึงกินแล้วเหรอ
อืมอืมอืม
มึงกินกับกับแล้วเหรอยังไม่ลุกเลย
อืม เอ้ย
ลูกฉันอยู่ที่ไหนเนี่ยเออ
กินข้าวกินข้าว
กูแดกเลย
ลูกฉัน
เว้ยกินข้าว
กูอร่อยกูแซ่บ
อยู่ไหนเนี่ยเออฉันไม่
กินข้าวกินข้าว
แซ่บ
สนครับฉันจะกินกินเลย
ใคร
ข้าว
แซ่บ
ทำอะไรวะ
เฮ้ยข้างหลังมี
เออ
เฮ้ยใครเนี่ยหมอบ
อย่าลืมว่า ข้างหลังมียาข้างหลังมียา
เออ
เฮ้ยหัวโล้นหัวโล้นเต็มเลยอ่ะใครหัวโล้นวะไอ้ซ่า
ข้างหลัง ข้างหลังมียามีอาหารมี
เฮ้ยหลบดิ
เฮ้ย ๆ
กูจะเข้าไป
เฮ้ย ทำไม เค เค ซี ใส่แว่นน่ะ
โอ้ไม่ฉลาด
เฮ้ยเดี๋ยว
ผมเป็น
เลยใส่แว่น
นะ
หมาป่าเดียวดาย
ทำไมเนี่ย
มองขวาตรงนี้จริง
ศิลป์มึงหันมาดิ
โถ่เอ๊ย
ศิลป์ไม่เหมือนไอ้นั่นแหละไอโชว์สปีดอะมึงดูดิ
อะไรพี่
เฮ้ยเฮ้ยเอ้าทำไม
อันนี้ใคร
จริงจริงจริง
ลูกกูตัวขาววะกูตัวดำวะไอ้เหี้ย
นี่ใครเนี่ย
ไอ้ไอ้นนท์แม่งเป็นไอ้คนจีนหัวโล้น
เฮ้ย
<chuckles>
ไอคิงแม่งเป็นอาบังไอ้เหี้ย
อ่าสมมอยเออมาแล้ว
กูเป็นอะไรวะไอ้นนท์
เป็น เป็นเหมือนตัวพี่
มึง
เค เค ซีอะ
มึง
อันนี้ hardcore นะมึงลองตีกูดิ
แค่ แค่ใส่เสื้อสีดำ
เลือดมันลดปะ
มันก็ลดดิ
เออ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้แต่ลดลด
ลดไหม
รถรถวะ
ลดหรือ
เชี่
ไม่ได้ดู
เปล่า
ยกูต่อยไม้แตกเลย
เอ้ยป้องกันเว้ยป้องกันเว้ย reflex วัยรุ่น reflex วัยรุ่น
เฮ้ย
ใช่อะ
เอ้ย reflex วัยรุ่น
เฮ้ยกันเลย
เฮ้ยใจเย็นเพื่อนเราไปหาลูกกันดีกว่า
เออ
สอนสอนคิงดิคิงเล่นไม่เป็นอ่ะคิงอันนี้นะกดกด
เก้าอี้มานี่ ๆเก้าอี้เก้าอี้
เอ ซี เก็บผ้านะ
ฮะ
เก็บเก็บยังไงวะ
เอ้ยอันกูดไปแล้วอันกูดไปแล้ว
ไอ้เก็บไอ้ผ้า
โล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 ทุกคนได้ยินไหมโอ้โอ้โอ้
เฮ้ยเหี้ย
เออ กด กดอะไร กด ที เหรอ?
กด Q กด Q กด Q เอ่อ
เป็น
ฮัลโหลวหนึ่ง
วอหนึ่งเรียกวอสอง
เรียกวสองเรียกเรียก
สองเรียกวสองวหนึ่ง
ตอนนี้มีผู้รอดชีวิตอยู่กันกี่คนครับหลังจากตกเครื่องบินมาห้าคนใช่นะครับผม
เรียกวสอง
อ่า
รวมผมด้วย
เออไอ้สินมึง
ไม่ขโมยหรอก
เครื่องบิน
มึงเครียดหน่อยดิลูกมึงโดนขโมยไปนะเว้ย
เออเรื่องลูกลูกมึงโดนขโมยมึงมากดคิวคุยกับกู
เฮ้ยเราต้องช่วยลูกนะครับผมลูกผมโดนขโมยไปจากคนป่าทุกคนได้โปรดช่วยผมที สร้างบ้านกันดีกว่า
ให้เรา
<laughs> เราสร้างบ้านตรงนี้เลยปะเนี่ยตรงที่มีคนอยู่อาศัยอะเราสร้างเราสร้างทับที่เลยปะ
เฮ้ยเราต้องหาที่ที่มีแหล่งน้ำดูวะ
เออจริงด้วย
ผมไม่เคยเล่นนะแต่เราต้องหาที่มีแหล่งน้ำก่อน
ใช่ใช่ใช่อันนี้มันเป็น basic ของการ survival นะครับ
นำไปครับนำไป
เฮ้ยทะเลทะเลตรง
ผมหาแหล่งน้ำ
ขวาร้ายซ้ายดี
นี้ลงไม่ได้ตรงนี้ลงแล้วขึ้นไม่ได้ไอ้เหี้ย
เอาเหรอ
เออมึงจะมึงจะลงมึงจะลงมาทำไมถ้าขึ้นไม่ได้อะ
ไม่นี่
มันมารู้ได้ไงวะมันมามามาครั้งแรก
ตรงนี้มี
เอ้ย
เฮียรู้ได้
เออ ลูกผม
มันมันขึ้นไม่ได้ไงก็ใครใคร
ไงวะ
ตามปัน
มองก็รู้
โอ้โอเคซับแล้วเปลี่ยนตอนนี้ภารกิจของเราคือช่วยเหลือลูกให้เร็วที่สุดนะครับผม
เออแรงเบ่งก็ไม่มี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูเห็นผู้รอดชีวิตผมเห็นรอดผู้รอดชีวิตครับ
ไหนไหนครับไหนครับไหนครับ
เฮ้ยผู้รอดชีวิตนี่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 
ตรงเกมครับตรงเกมมาเกมเลย
ครับทราบแล้วเปลี่ยนครับ
นี่ตรงนี้มาตรงนี้มึงเห็นไหมเนี่ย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 มึงหลบใต้ต้นไม้
รอดชีวิต เราลองไปถามเขาดูครับว่าเขามาอยู่นี่กี่ปีแล้วครับ
ไหนๆ ๆ ๆ
เออเออเออไปสัมภาษณ์ดิ
อันนี้รายการ
ไปสัมภาษณ์เห็นไหมน่ะ
โหนกระป๋องนะครับผมรายการล่าท้าป่าล้างตอนนี้คุณเกมได้ไปทักทายเขาหรือเปล่าครับ
<chuckles>
เดี๋ยวผมเป็นผมผมคุยภาษาผมสามารถคุยภาษาถิ่นได้เดี๋ยวผม
เฮ้ย
ครับผม
จัดการให้
ตอนนี้ทางรายการกำลังให้คนไปเจรจานะครับผมว่าเขาอยู่รอดชีวิตมากี่ปีแล้วครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
ตามระเบียบ
เป็นตากล้องเป็นตากล้อง
ตอนนี้เป็นไงบ้างครับคนรอดชีวิตคนนั้นเขาทำอะไรบ้างครับ
เออ
ขอโทษนะครับวันนี้คุณอยู่นานยังครับเนี่ย
เออน่าจะเย็น
โอ้ย โอ้ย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 
เฮ้ยผู้รอดชีวิตคนนี้เขาโจมตีครับทุกคนลุย เฮ้ย อือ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 เฮ้ยใจเย็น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 
โอ้ใจใจเย็นครับใจเย็นครับ ค่อย ๆทะเลาะกันครับ
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
เฮ้ยเฮ้ย
อย่าเพิ่ง อย่า อย่าเพิ่งขึ้นเขาอย่า
เฮ้ยใจค่อยๆคุยกันครับ
ใจเย็น
เพิ่งขึ้นชาร์จ
ค่อยๆคุยค่อยๆคุยครับ
ครับใจเย็นครับผมคุณคุณ
อย่าอย่าเพิ่ง
ค่อยๆคุยครับ
คนดีเราคนดีครับเราคนดีครับ
คุยกันครับ พี่สัน
ค่อยๆคุย
ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับ
ค่อยๆคุยกันครับ
ค่อยๆต่อยกันได้ไหม
ฆ่ากันฆ่ากันฆ่ากันบาปฆ่ากันบาป
ค่อยๆคุย ค่อยๆคุยครับค่อยๆคุย
ค่อยๆต่อยกันค่อยๆ ต่อยกัน
ใจเย็นนะครับผมใจเย็นนะครับ
ฆ่ากันบาป
ค่อยๆคุยครับ
ผมเฮ้ยทุกคนครับใจเย็นครับใจเย็นครับ
ไม่ถูกเอาเรื่องเลย
hardcore นะครับนี่
ฆ่ากันมันบาปฆ่ากัน
ค่อยๆคุยครับ
เฮ้ย
มันบาป
ค่อยๆคุย
ตายแล้วครับตายแล้วครับ
ฆ่ากันมันบาป
ค่อยๆคุยครับค่อยๆคุย
ค่อยๆครับอี เฮ้ยได้เวลาแดกน้ำรุนแล้วไป
เฮ้ย ไปลุย
เอาละแล้ววันนี้เราก็ได้อาหารเย็นกันแล้วนะครับ
เฮ้ยแล้วมึงแบกสองตัวเลย
ครับผมเร็วนี้
อาหารเย็นวันนี้ครับ
วะน่ะ
เอ้า
เอาเอา
เอ้า
เอา
เอ้า
เอามึง
เฮ้ย
เฮ้ยกระถางแยกร่าง
แบกใครอ่ะ
ที่
เอามึงแบกใครไปอ่ะ
กดพร้อมกันเหรอ
มีอืม
แบกใครอ่ะ
แยกร่างเลย
แล้วมึงลองโยนดิมึงลองโยนดิ
เอ้า
อุ้ย
เอ้าเอ้า
เอา
อ้าว เดี๋ยว ๆ ๆๆ
เอา
ๆ อ๋อ นึกว่าพี่เค
โอ
เค ซี อยู่ไหน
้
ตกใจแมดเลย
เจซี
เออมันอยู่นู่น
อุ้ยตรงนั้นมีเรือครับทุกคนตรงนั้นมีเรือครับผมเห็นครับ
เฮ้ยนั่นไงๆ เรือๆๆๆไปๆ
เรือครับทุกคนผมได้เจอไป
ๆออก
เออเรือ
เรือแล้วครับผม
จากเกาะกัน ออกจากเกาะ
เรือเรือซากเรือ
ออกจากเกาะกันดีกว่า
ฮัลโหลครับพวกพวกมึงไปไหนกันแล้วครับเนี่ย
อยู่เรือแล้วครับ
เออตอนนี้เราอยู่อยู่ที่เรือครับ
เขา เขาจะไปเขาจะออกจากเกาะแล้ว
เอ้ยรูปรูปลายขารูปลายขาเอาคีย์การ์ดเอาคีย์การ์ดเอ้ยพร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมช่วยแล้ว
เป็นโจรสลัดได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยกด C กด C save เลยกด C save
กด save ได้กด save ได้ เฮ้ยมันมี slot slot อันนี้ด้วย
มันเป็น
สล็อตเก่ากูอะ
ไปปั่นสล็อตเหรอ
สล็อตไม่
เออสล็อตที่สมอยวิญญาณหลอนสล็อตสล็อตในความฝัน
เฮ้ย ไอคีย์การ์ดนี่
อะไรอะปั่น
คีย์การ์ดตัวนี้กูไม่เคยเปิดห้องนี้ว่ะกูอยากเปิดห้องนี้ว่ะ
กูเคยมานอนแล้วรอบนึงเฮ้ยวันที่ยี่สิบแปดปีสองพันยี่สิบสองไอ้เหี้ยกูเคยมานอนแล้ว
ไม่จริง ไม่จริง คุณไม่เคยเล่น
คุณไม่เคยได้นะครับคุณพูดอะไรของคุณครับคุณสมมวยคุณไม่เคยมาที่นี่มาก่อนนะครับ
เออเพ้อเจ้อ
เฮ้ยผมเคยครับ
ตบปากตัวเองเลย ตบปากตัวเอง
ดูดีครับผมมีสามสล็อตเลยครับเนี่ยดูดิมีทั้งนอนในเต็นท์
เฮ้ยใครก็ได้ใครก็ได้ทำใครก็ได้สงบสติไอ้สิ่งนี้มันเสียลูกมันมั่วซั่วหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยกูมี save กูมี save เฮ้ยกูฝันกูฝันกู
เออ
save เลย
เมา
เพ้อเจ้อ เพ้อเจ้อ
เมาว่ะ
งั้นอุ้ย
เฮ้ยๆ
เฮ้ยเขาต้องเขาต้องการให้เราช่วยเหลือหรือเปล่าเขากำลังกรีดร้องให้เราช่วยเหลือเขาโดนอะไรรุมยำหรือเปล่า
ๆๆ
ใครอ่ะ
เป็นไปได้
อ้ว
เป็นไปได้
อ้วเสียงร้องครับมันร้องมันร้องครับเหมือนต้องการให้เราไปช่วยเขาอะครับเขากำลังโดนทำอะไรอยู่หรือเปล่ามีดีมีร้าย
อืม เป็นไปได้เขาอาจจะเรียกเพื่อนของเขามาก็ได้นะครับ
โอ
ผม มา
เขา
้
ช่วยเหลือพวกเราไง
เจอเหยื่อแล้ว
คุณเคยสำรวจป่าใช่ไหมครับ
ครับผมคิดว่าเราสร้างเราสร้างตรงนี้ดีกว่าครับผม
ไม่เคยครับผมผมเคยฝัน
ตรงนี้มีน้ำครับ
อืม
อยู่สองปีที่แล้วครับเคยฝันมาอยู่มาอยู่จุดนี้มาก่อน
ก่อนรันเวย์
อ่าผมขออนุญาตสร้างบ้านตรงนี้แล้วนะครับผม
มาลุ้นกันมันจะตกใส่ใครไม้เนี่ย
เราสร้างบ้านสไตล์มินิมอลมินิมอลเลยแล้ว
ไหน
ไม่รู
กัน
บอกว่าไอ้บ่อน้ำตรงเนี้ย้นะ เฮ้ยน่าสนว่ะไปสร้างสร้างสร้าง
พี เค ซี ระวัง
เฮ้ยเราเหลือ
อุ้ยเหี้ยเกือบ
<chuckles>
เฮ้ยระวังนะคนคนตรงนู้นอะ
ไม่
ไม่โดนเฮ้ยวางไงวะ
โอ้โหมินิมอล
วางแบบบ้านมินิมอลนะผมทุกคน
เฮ้ย มึงให้ไอ้เขตวางดีกว่าว่ะ
มินิมอลแปดสิบเก้าอะทุกคน
ต้องไม้ลงทักหัวอังอังกุ
เฮ้ยเหลือต้นไม้มาต้นนึงดิ
เฮ้ยมีใครก่อไฟได้หรือเปล่า
ไอ้ตรงที่ไอ้สินตัดอะอย่าไปตัดดิเป็นต้นไม้เนี่ย เฮ้ยเออปล่อยไว้งั้นแหละ
พี่คิงระวัง
ก่อไฟเนี่ย
พี่คิง พี่คิง
รู้สึกเหมือนว่าเขาจะจงใจฆ่ากันนะครับเนี่ย
มันจะรอตายนะ เฮ้ยเราต้องทำโคมไฟก่อนวะไฟ
อะไรอะ
เออใช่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 
อะไฟเราต้องการไฟ ขาดหินเจ็ดก้อนตรงนี้
ได้แล้วได้แล้วสมมายัดให้แล้ว เอ้ยคืนแรกของเราผ่านไปด้วยดี อือ
เฮ้ย ไม้ล้มต่างแปลก ๆ ว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโห
อุ้ยนี่เกือบฆ่าสองคนเลยครับเนี่ยคนชื่ออันกุนน่ะ
<chuckles>
สร้างกองไฟใหญ่ก่อน
เฮ้ย quest เกือบสำเร็จแล้วเมื่อกี้
เก็บจุด
คิงอย่าไปตัดต้นนั้นคิงคิง
เฮ้ยเขาบอกว่าจะตัด
ปล่อยไว้
เอ๊ะ เออ
โอ้โห
มันไกลผักแล้วเนี่ย
ต้นเคียนี่แม่งโคตร
ว่ามีโอกาสหักแล้วเนี่ย
มึงคิดว่าต้นเนี่ยเฮ้ยไม่ไม่ไอ้ต้นนี้คือแข็งแรงไงเดี๋ยวเขาจะสร้างเยื่อไม้ขึ้นมาใหม่
อ๋อ เกือบแล้วเกือบแล้ว
อ่าใช้เวลาเป็น ปี
มีอะไรกินไหมครับ
เราต้องสร้างกำแพงไหมอะ
แต่มีคนป่าคนหนึ่งเห็นพวกมึงแล้วอ่ะ
เราต้องสร้างกำแพงไหม
ไม่เป็นไรครับเขามาอย่าง friendly ผมเชื่อว่าเขาต้องเป็นมิตรบารนอนในอนาคต
หนาวหนาวเฮ้ยเนื้อเนื้อเนื้อไหม้แล้วกำลังกรอบเลยอันนี้ผมทอดแบบกรอบๆเลย
ยัดไฟใส่เลยเติมเชื้อเพลิง
นี่กระท่อมเราต้อง
เฮ้ย
มันหยิบไฟแช็กขึ้น
มีที่
กูกินกูกินอะไรเนี่ย
มาไงวะเนี่ย
กด L กด L
อุ้ยโอ้เฮียแซ่บๆเลย
เสียงอะไรวะเอ้าเอ้าเอ้าไอเกมมันไฟลุกไอเกมไฟลุก
โอ้เกมอยากเล่นไฟก็ไม่บอกเดี๋ยวจุดไฟให้เยอะๆเลย
เอ้ยเป่าให้พูดพูดพูด
โอ้ยหายแล้วไอ้เหี้ยโอ้ขอบใจขอบใจ
เออ
ไป ใจขอบใจ
เอ้ยระวังระวังเกมเกมเกมไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ระวังอะไร
ให้บอกระวังให้ระวังเฉย
หลอนหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยมึงได้ยินเสียงแปลกๆปะกูได้ยินเสียงร้องแปลกๆเมื่อกี้นี้
สร้างอันนี้ให้กู
ๆอืมคิดไป
เอ้ยสงสัยผมคิดเอง
คิดไปเอง
ไอ้รถเข็นมาอะไร
ผมจับนกกินเป็นอาหาร
เฮ้ย แต่ก่อนต้นมันไม่ใหญ่นะเฮ้ยต้นนี้กู
เฮ้ย
เฮ้ยคิงหัวเราะเหรอ
ต้นนี้กู
เออ
ต้นนี้กูขอนะ
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลังมันอยู่ข้างหลังมึงนู่น
เฮ้ย
ต้นนี้กูขอต้น
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน
มาดิไอ้ควาย
นี้กูขอ
ว่าไงเพื่อนเรามาเรามาจากเป็นมิตรเพื่อนไม่ต้องห่วง
ถือว่ากูขอ
เรามาจากเป็นมิตรเพื่อนไม่ต้องห่วง
เขาจะ rap battle หรือเปล่า
เอามึงตีกูทำไมเนี่ย
ไอ้ยังไงคิงวะ
<laughs> มึงตีกูทำไมเนี่ย
ไอ้คิง
เฮ้ยสองตัว
เอา
เออเออเออ
ครับครับ
เออ เออ
แล้วโดนโจมตีแล้วโดนโจมตี
เฮ้ย อือ
แล้ว
อืม
อือ เฮ้ยเฮ้ย
อย่าไปกลัวดิวะ
เฮียมันมัน Dark Souls player มันมันนี่ด้วยมันมันตีลังกาหลบกู
โอ้โคตรเลยด้วย
เฮ้ยสุกเลยสุกเลยกินได้นะเนี่ยสุกเลยเนี่ย
อุ้ยเหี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 ้ย
ตาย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 อ้าวมันหัวเราะด้วย อืมสุกเลย
อยู่ไม่คิดจะเกิดกันระเบิด
เอาวะมาปุ๊บก็ฆ่าคนแล้ววะ
เออนี่นี่
มันก็โหดเกิน
อ้าว
เราเรา
คิงอยากเล่นไฟแล้วเหมือนในเกมเลย
ใช่ไม่ได้กัน
นี่อยู่น้ำว่ะมันกินน้ำในอันนี้อะไรปะเนี่ยในแอ่งอ่า
เกือบตาย
ลอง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 
กูได้ยินเสียง
ขอครับ
เฮ้ยโอ้นี่ไงตรงนี้เป็นอาณาเขตมัน
มามา หน่วยหน่วยเก็บมาแล้ว
กูเจอแล้วมาดูนี่ครับคุณสมอย
วายครับผม เฮ้ย
นี่เป็นจุดที่เขาทำ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ต้นไม้ เมียเก็บนะ
สมอยเจอครับเจอคือผู้รอดชีวิตครับผมกำลังโจมตีผมครับ
กระโดดมาถูกกระโดดเลยเอา
เฮ้ยสมอยเจอผู้รอดชีวิตครับกำลังโจมตีผมครับ
เก็บยัง
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
เฮ้ยใครหัวเราะ
ไหนไหนไหน
กูมองไม่เห็นกูมองไม่เห็นผู้รอดชีวิตครับ
เฮ้ย
ขอถามนะครับผมลูกผมอยู่นะครับผู้รอดชีวิตครับ
โหต้องคุยเหรอ
ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
มันมีสอง
นั่นไงมันเป็นต้นไม้กันอยู่น่ะมึงเห็นปะข้างบนน่ะ
มองไม่เห็นมันมืด
โอ้โห
เช้าแล้วเช้าแล้วเช้าแล้วพร้อมกับเสียงหัวเราะอันสดใส
อันนี้นี่
อืมอืม
ให้เขาสู้กันนะครับผม
น้องน้องคนใต้ไหมนี่น้องคนใต้น้องโอ้ยเหี้ยมันตายโอ้ยเจ็บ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 
ผมจะทำบ้านให้เสร็จ สไตล์มินิมอล
มันมันมีตายตายปลอมด้วยนะระวังนะ บางทีมันล้มเฉยๆอะ
มาแล้วผม
มันหายใจอยู่เมื่อกี้นะตอนก่อนที่มึงจะ
ไม้มาส่งแล้ว แล้วคุณปิกิชูจะโชว์อะไรผมครับเนี่ย
ใช่ต้องซ้ำอะต้อง
โชว์อะไรครับ
แล้วใครมันมาตีกูไม่ได้ฮัลโหล
โอเค
ครับผม
น้องให้กูได้ตีคืนเด้อ
ได้นี้
ไม่ไม่ถ้าเกิดอันนี้ชัวร์มันเป็นอาณาเขตมันนะ
เก็บ
ตรงไหนไม่รู้
แปลว่าเรามาสร้างบ้านไว้ใกล้ถิ่นมันเลย
เอ้ยสวยสวย
เฮ้ย ทำเป็นพูดถิ่นคงถิ่นมันนี่ถิ่นเรา
เออใครตี
มันถิ่นเรา
เดี๋ยว
เรามาที่หลังตั้งก็
ตั้งแต่เราตกเครื่องบิน
แล้วในอาณาเขตเราอะ
บ้าน
โอ้ไม่ต้องมีหรอกผมขอนี่ของเรา
ยังไง
เราเราไม่เอาเยี่ยวนะ
ไง
<laughs> เราไม่ใช่หมาทุกคนครับตรงนี้มีเต็นท์ครับ
และนี่คือบ้านมินิมอลของสมมอยกดประตูเลย ต้องกด save
ได้ยินมัน
เฮ้ยมันนอนได้ด้วยเหรอนอนข้ามมันได้ด้วย
โอ้ท่านโล
ไปไหนกันแล้วอ่ะ
ตาม เราต้องไปตามคุณสมมอยมาครับ
ผมกำลังไปครับผมผมขอแดกแดกน้ำในแอ่งนี้ก่อนหิวมาก
กับเพื่อน
แล้วกูก็ติดพิษตายแน่นอนดูทรงละ
ๆมึงต้มน้ำยังอะ
ไม่ไม่ทำเออ มันมันย่างไงอ๋อกดกดย่างเลยกดซีย่าง
อี
กูย่างกันแล้วกูย่างกันแล้ว
เฮ้ย
อืม มึงรู้จักคิดแต่ละน้อยไปแล้วไอ้น้อง
เอ่อเมื่อกี้ไม่มีอะไรนะผม
ไปแอบยิงมันด้วยเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ยชิดแม่แม่งพุงมาเปลือนี่
เหี้ยเหลือไม้ต้นเดียวเป็นนะเนี่ยสไตล์มินิมอลของแท้
เฮ้ยมึงเหนื่อยแล้วนี่หว่า
กด save กด save บ้านด้วยนะไอ้น้อง
ต้องมีเตียง ต้องมีเตียงก่อน
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาเหรอ
ต้องมีเตียงก่อนถึงจะ save ได้ คนไอ้ไอ้นนท์นะ
กู save แล้วใครกูยังไม่กด save กันเรื่องของมึงละ
เอออย่าอย่าอย่ามึงก็เป็นเหมือนหนังสยองขวัญแล้วนนท์อยู่ข้างหลังสุดอะ
เดี๋ยว
<chuckles>
อุ้ยตัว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 กดตีปิดกดตีปิด
แล้วก็หายไปอะ
เฮ้ยกูจำได้ว่ารอบนั้นเราเล่นนี่เราเล่นแล้ว เราเด้งตรง
เฮ้ยกูกูตก
รอบไหนรอบไหน
ข้ามมันป่ะ ใช่ไหม
ไม่มี
ไม่มีรอบครับไม่เคยเล่นครั้งแรกครั้งเดียว
อันนี้รอบแรกรอบแรก